Quel est votre clé de la réussite?
เอาละครับใน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับที่โอลิมปิกที่ปารีสเนี่ยชมรมฟันดาบของเราเนี่ยได้โควต้านักกีฬามาหนึ่งคนถ้วน ซึ่งปัญหาก็คือเรามีอยู่ สอง คน เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องแข่งกันเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนครับ คุณอาอยู่ก่อนครับแป๊บนึงผมมีอะไรจะคุยด้วย คือปัญหาตอนเนี้ยคือคุณอะเราเห็นศักยภาพในตัวคุณนะ แต่ว่าปัญหาคุณก็คือพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกอีกคนหนึ่งไป เพราะฉะนั้นคุณต้อง active ตัวเองแล้วนะครับทำไงก็ได้ให้ภาษาฝรั่งเศสได้
Donc aujourd'hui, on va essayer de se parler tous les deux ensemble.
Pourquoi est-ce que tu veux apprendre le français?
Parce que euh, je, je dois aller en France.
Quel sport est-ce que tu fais?
Je fais de l'escrime.
ยินดีด้วยครับคุณเลอาผมเลือกคุณ
Le français.